ทำไม
หนึ่งหนึ่งไหม
หนึ่งหนึ่งกับมือเนี่ย
ยิงวัดวัดเอ้ยยิงวัดวัดกัน
โอ้ยไปสู้ที่ไม่ได้
challenge มา challenge
challenge นะถ้าไม่ชนะนี่นี่เลี้ยงชาบูแล้วกันไป
ใช้แวนดอลกัน ได้มาเหอะ
เอาดิเอาดิถ้าถ้าไม่ชนะนะ
มาดิ มาดิ ถ้านี่ชนะมือก็เลี้ยงนี่อ่ะ
ไม่มีไม่มีดิ
ดีมีดิ
<laughs>
แล้วนี่จะได้อะไรอ่ะนี่ก็ต้องมีแรงจูงใจนะ
เอามาดิ เอามาดิ ไม่โอ้โหแต่แต่ปกติปกติไอ้นี่หรือเปล่าปกติมันก็แบบว่าเขาเรียกอะไรเฮ้ยมันลืมเปิดสูตรโกงอ่ะถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด
แล้วมาแดก
subscribe ให้เราได้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
เติมเกม ยี่สิบสี่ เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของไทย ด้วยระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายและรวดเร็วที่สุด มาพร้อมกับส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับทุกค่ายเกมออนไลน์ ไม่พอเท่านี้เรายังจำหน่ายบัตรเติมเกมที่ถูกที่สุดณตอนนี้ หากสนใจคลิกลิงก์บนโปรไฟล์ได้เลย เติมเกม ยี่สิบสี่ ให้คุณฟินทุกการเติมเกมได้แล้ววันนี้
ไม่ซื้อ skill เลยเนาะ
แป๊บนึงนะ
ซื้อเกาะเด้อเด้อ
มันต้องจบ phase ปะกดจบ phase ปะ
Thirty seconds left.
ใช่ปะ
เอ้านี่ชนะแล้วนับหนึ่งแต้ม
เอ้าไม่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 กดผิด
นี่นี่ได้ละ
ไม่ไม่รู้ก็ก็เมื่อเมื่อกี้มันขึ้นซื้อปืนไม่
These
ได้อะนี่
clouds are not too friendly.
มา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 ให้มันยิงอ่ะ
Nope. Nope.
Out of charges.
Nope. Nope.
<laughs>
โว้ย
I am sorry, we could not work out our differences.
ยั่วยั่ว
หัวร้อน หัวร้อน
That was good, but there is
ไม่เป็นไรรอก็ได้
ทำไมอ่ะโอเค
เอ
It's a shame you had to die,
อ
วู้
but
มาไปหนึ่งแต้มหนึ่ง แต้ม
part of my bigger picture.
ไม่เอาจริงแล้วนะมือเย้พูดอย่างนี้ตายทุกคน
เอาเด้เอาเด้ เราเราเล่นแต่ไอ้นี่ฮะมันได้ใช่ปะ
In we go.
ใช่
คนเดียวผมจะกินชาบูฟรี
<chuckles> อุ้ย
อุ้ย
<laughs>
ผมเชียร์พี่อันนี่สุดใจบอกเลยเอา
No offense.
<laughs>
<laughs> ไงเป็นงั้นนะเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานนะ
กำลังใจไหมมีกำลัง
I think we should also bring the spike.
ใจไหม หรือว่าจะเต้นเกงในครอบหัว
มามามา โอ้โหคมยังวะ
<laughs> วู้
คมเกินค้มเกิน
วู
Please do not mistake my
เรา
สองหนึ่งอะเด้อ
จ้า
นี่
ก็ก็จบที่ชนะก็คือไอ้นี่เลยนี่
อ่ะได้ได้
อร่อยมอสอร่อยมอส
อ่ะฮะ
Who will I spot first?
ฮัลโหลจอห์นโอเซนเอ้ย
โอ้โห นี่มีเหรอนี่นี่เพื่อนชอนนะ
<laughs>
จอนเส้นเหรอ
อุ้ยยังยิงตัวไม่นับนะ
Okay, pick well.
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่อย่ามาอย่ามา
โอ้ยิงตัว มันมีล็อกตัวปะโดนตัวไม่ตายอะไรนะ
มันไม่ใช่ พี บี นะเนี่ย
รู้อายุเลย
โอ้ยร้อยยี่สิบ
นี่ไงตัว
ร้อยยี่สิบแล้ว
<chuckles> เมื่อกี้นี่หยุดยิงด้วย
นั่นแน่
We should also bring the spike.
เอ้ย <chuckles>
ยั่วยั่วหนูยั่ว ชาบูเพื่อชาบู
เมื่อกี้ว่า ชาบู ชาบูแล้วก็ไอติม
ชาบูเพื่อชาบู ไอติ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเพิ่มมาวะ
ชาบูไอติม
น้ำดำนะน้ำดำหมูแบบ
ตาเสือดาว
โอ้โหเก็บคุมแท้วะ
<laughs> ว้าว
อะไรวะ
They will make mistakes. When they do, take advantage.
วู้ เวอร์
I am not cleaning this up.
แล้วจะพียังไง ให้ได้เปรียบวะ
My ult is ready.
จบตานี้แล้วมีตาหนึ่งเปล่า
Mesdames, Messieurs.
ไม่เอามีดไม่เก่งมีดไม่เก่ง
เดี๋ยวว่าจำ นี่ก็ไม่เก่ง
อย่ามานี่ มีดไม่เก่งเลย
โอ้โหนี่ไม่เคยฟันใครได้เลย
มืดก็ไม่เคยเหมือนกัน
นี่ไม่ นี่ไม่เคยฟันใครได้เลยมืดฟันนี่ได้อย่างเดียว
Who will I spot first?
เฮ้ย
เออ
หมายถึงในเกมนะ
<chuckles>
โอ้โหแกคุมแท้วะ
<chuckles> ชาบูพรีเมียมแล้วก็
ชาบูพรีเมียมอะไรเอามันมันไม่ใช่เราไม่ได้หมายถึงตีน้อยอะ
แซลมอน ไม่
What
ไม่ก็นี่เล็งรอมืดไงมืดอะออกมาช้า
คมเกินสาวตีน้อยนี่มันแพงไปอ่ะอันนั้น
ก็ได้ก็ได้
จ่ายสองคนไม่ไหวอะ
ร้องไม่ไหว ตอนนั้นเลี้ยงทั้งคณะยังเลี้ยงได้เลย
เวอร์ไม่ไม่เคยไม่เค
I've done more with less.
<laughs> เหรอเหรอ
Keep fighting.
ยใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ยที่หมายถึงใครเนี่ย
<chuckles>
ว้ายอันนี้เล่นเองปะเนี่ย
เล่นเองดิ <chuckles>
แกคมจังวะ
ก็ฝั่งนั้นมันได้ เปรียบ
One bullet per enemy, yes?
ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวหรอก
เอี้ยวฝั่งนั้นได้เปรียบจริงนะ
แต่คมก็คือคมไง โอ้โห กด
เอน้อยแล้วก็
นี่เริ่มเริ่มเริ่มไม่นี่เพิ่มมาเรื่อยๆนะ
สเวนเซ่น ก็สเวนเซ่น
โอเค โอเคโอเคได้
เฮ้ยได้หรอได้หรอ
ได้
มีตัวเน้น
ทำไมกัน
Okay, which gun to pick this time?
ชาบูครับชาบูครับน้องไผ่
Nope. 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 Nope.
โอ้ยทำไมมันไม่ตายวะ
เปลี่ยน position ด้วย
เฮ้ย
เปลี่ยน position ด้วย
Strangers want me dead. Eh bien, they are not the first.
ไม่ยอม
ไม่ยอม
มือว่าแล้วมันไม่เกี่ยวหรอกนี่ถ้ามันคมอ่ะ
Match point.
Let us see what they have planned for us this time.
โอ้โห เสียค่าเติมเกมเสียนี่หว่าเสียเสีย
<laughs>
เสียสเวนเซ่นอีกหว่า หมดเยอะยังวะ เอาถึงนะพี่มาชิงชาบูกลับมาอยู่ ว่าจริงว่าจริงว่าจริง
ได้ได้
In we go.
อีกวินหนึ่งฮะ
วินเดียววินเดียวใช่ใช่ใช่
โอเค โอ้
I would apologize to them, but alas, they are dead.
เอาว่ะ เอาว่ะ เออ
มา มามา
เลือดเหลือเท่าไหร่
โอ้โห
Attackers win.
เย้ ชาบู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 วัววัววัว ชาบูแล้วก็อะไรนะ เวนเส้นเหรอ <laughs> แล้วก็เวนเส้นเหรอ
สเวนเซ่นใช่
ว้าว
มีแก้มือปะมีแก้มือปะ
ไม่มีอะปล่อยแค้นด้วย
<laughs> มืดมืดเออช่างเถอะ
<laughs> ใช่แกจะโวยแกจะโวย
ทุกคนไม่ยอมมาเชียร์ผมทุกคนเชียร์พี่อันนี้ทำไม
เอ๊ะ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ผม ผมขอโทษความผิดนี้ไปขอทุกคนครับ